ต้องโอ๊ะ มันเป็นมุกนะครับ อยากให้ทุกคนตลก เพลงเมื่อกี้นั้นต้องขอขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับขอบคุณแบบมารยาทไทยเลยขอบคุณครับ จ๋า มีข้อความไหม อ๋อครับ ไม่บอกหรอกความลับเขาระหว่างคนสองคน ไม่อยากรู้ จ้ะ แล้วแต่ อ่ะดื่มน้ำอีกรอบหนึ่งนะฮะ ยัง นะ ยัง ใจร้อนอ่ะ โทษนะครับ หมดแล้วฮะ กล่องเสียงเปิดค้างเหรอครับเหลือ นะฮะอ่ะ จบไปแล้ว1 2 3 4 5เพิ่ง5เพลงเองอ่ะเนาะ2เพลงนะครับ เพลงเดียวแต่ละคนอยากให้ได้อยู่นานมากจริงๆนะครับ พูดเลยว่าตอนนี้เนี่ยหมวกชุ่มไปหมดแล้วนะฮะ พูดเลยว่า ถอดหมวกลิ้นไม่พร้อม ฮะ ถอดถุงมือไม่ได้ไม่เข้าคอนเซ็ปต์เดี๋ยวไม่หนาวนะฮะ ถอดผ้าพันคอไม่ได้เป็นพ็อปต้องอยู่ติดตัว ถอดเสื้อไม่ได้เดี๋ยวไม่มีสีเขียวเข้าธีมคริสต์มาส ถอดกางเกง จะดูไหมล่ะ บางทีน้องๆก็เป็นผู้หญิง บางที ก็เคยได้ยินคำสอนมาว่าแบบรักนวลสงวนตัวนิดนึง แบบ เวลาที่จะมีผู้ชายหน้าตาดีใกล้ๆหรือว่าแบบ เจอใครหวั่นไหวเนี่ยอย่าแสดงอาการกระตกกระตากมากให้แบบทำยิ้มๆนิดนึงแบบทำเป็นแบบเราไม่ได้ชอบหรอกนะอะไรเงี้ย อ่ะโอเคแล้วแต่เลยแล้วแต่นะครับแสดงออกชัดเจนนะฮะ อ่ะนะครับเพลงต่อไปเนี่ยเพลงนี้ที่จะเอาไว้ร้องเพลงสุดท้ายนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันพิเศษนะครับก็เลยเอาเพลงนี้มาร้องก่อนนะครับแล้วก็เพลงต่อไปจะเป็นเพลงอะไรนั้นเดี๋ยวค่อยมาติดตามกันนะครับไปร้องเพลงนี้ด้วยกันก่อนนะครับกับรักหนึ่งคำจดจำตลอดไปครับ นาทีสุดท้ายของการพบกันใกล้เข้ามา ไม่ช้าเราคงต้องแยกกันไป หรือช่วงดีๆให้ซึมซับ ไม่เท่าไร ความสุขผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินเพิ่งบอกรักกันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืดเวลาออกไปแต่ก็คงไม่มีทาง ก็จะไม่ได้พูดแล้วและก็มีกันอีกครั้ง โบกมือลาแล้วกระซิบคำว่ารักกันค่อยๆเก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้ดังคำพูดเบาๆในใจฉันและเธอ รักมา ก็ยินดีที่มีเพื่อเราคิดถึงกันเสมอเพื่อรอกลับมาพบเจอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ ขอให้จดจำตลอดไป ครับยังไม่ไปไหนนะครับ ใครว่าห่างไกลนั้นเลวร้ายมันแค่ท้าทายว่าเรามันคงแค่ไหนเมื่อห่าง ถ้าฉันไม่แพ้และเธอ ไม่หวั่นระยะทางระหว่างเราคงไม่ชืดจางไป เพิ่งบอกรักกันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืดเวลาออกไปแต่ก็คงไม่มีทาง ก็จะไม่ได้พูดแล้วและก็มีกันอีกครั้ง โบกมือลาแล้วกระซิบคำว่ารักกันค่อยๆ เก็บร รอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยินดีที่มีเพื่อเราคิดถึงกันเสมอเพื่อรอกลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ ขอให้จดจำตลอดไป ฉัน จะคอยรักเธอแม้นานเท่าไหร่ รอเวลาที่เคยให้ไปคำนี้จึงมีความหมายจดจำไว้ข้างในใจ ตลอดไป พร้อมกันหน่อยแล้ว ปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยินดีที่มีเพื่อรักคิดถึงกันเสมอเพื่อรอกลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ ขอให้จดจำตลอดไป ขอบคุณครับ จริงๆก็อย่างที่บอกนะครับเพลงนี้ก็จะร้องเป็นเพลงสุดท้ายนะครับแต่วันนี้ เลือกเอามาเป็นเพลงรองสุดท้ายนะครับเพราะว่าเป็นเทศกาลแห่งความสุขเนาะนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราแบบว่า ห่างกันเสร็จงานปาร์ตี้เลิกลานะครับก็จบด้วยความสนุกสนานดีกว่าจ้าหนูจ้า สวัสดีครับ ขอบคุณครับ อะไรนะ อ่ะฮะ ครับขอบคุณครับขอบคุณ น้องตื่นเต้นจนพูดไม่ถูก ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไม่รู้น้องพูดไม่ถูกหรือลิ้นหูตึงไงไม่รู้นะครับครับครับนะครับ สวัสดีจ้า ครับ อ่ะ โอ้น้องข้อความเยอะเนาะส่ง SMS หาพี่ไหม ฮะ ขอบคุณครับ ไม่น่าเปิดทางเลย อ่ะนะครับอ่ะครับมีข้อความอีกแล้วครับนะครับวันหลังจะให้ขึ้นหน้าจอนะฮะ โอ้ยฝากบอกพี่แนนน่ารักจุงเบย แหมคุณอ่ะนะครับก็วันนี้ทุกคนมีความสุขไหมครับ สนุกไหมเอ่ย นะลิก็มีความสุขนะครับแล้วก็ดีใจเหมือนกันที่ได้มาร้องเพลงให้ทุกคนได้มาสร้างความสุขสนานให้กับทุกคนในวันนี้นะครับถึงแม้ว่าวันนี้จะเรียนเหนื่อยมาทั้งวันแต่ก็พอมาเจอทุกคนได้เห็นหน้าทุกคนมีความสุขก็ถือว่าหายเหนื่อยไปในวันนี้นะครับวันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับเป็นเทศกาลคริสต์มาสนะครับก็ ปกติจะเอาเพลงรักหนึ่งคำจดจำตลอดไปเป็นเพลงปิดท้ายนะครับวันนี้นะครับเป็นเทศกาลคริสต์มาสก็เลยอยากจะส่งท้ายด้วยเพลงที่เป็นเพลงประจำเทศกาลนี้ละกันนะครับกับเพลงนี้ฮะ